สวัสดีครับพี่พี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมมื้อนี้กับพบกับช่องหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นเช่นเคยพี่น้อง สำหรับพี่นี้กับพาพี่น้องมาเลาะป่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็ช่วงนี้เดือนสี่ก็ พาพี่น้องมาหาสำรวจมิมเดือนสี่พี่น้องว่า จะลงไหลยังก็ไปสำรวจด้วย สองสาม คลิปแล้วพี่น้องก็ถือว่ายังไม่ทันลงไหลพี่น้องแต่หนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นก็จะพยายามค้นหาปลามีไหมมันพี่น้องเนาะว่าทั้งปลาทั้งอื่นเนี่ยจะมีหั่งมิมบ่พี่น้องแต่ไปลุ้นกันว่าพวกมื้อนี้จะเจอบ่เจอพี่น้องไปครับผม ฮ้อนเลยพี่น้องเอ้ยเหงื่อเข้าตาครับผมหลังจากที่หามาสักพักพี่น้องถือว่าพักใหญ่เลยเลยพี่น้องเอ้ยอู้หายากมิมเดี๋ยวนี้เจอหลังแรกพี่น้องนี่ครับ นี่ผมเนี่ยพี่น้อง อยู่ลึกเลยพี่น้องหั่งบ่ใหญ่พี่น้องประมาณฝ่ามือเนี่ยเลยพี่น้อง ก็ถือว่า เจออยู่พี่น้องสัญญาณที่ดีเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปลุ้นเบิ่งว่าจะมีหัวน้ำบ่เดี๋ยวไปตัดกันเลยพี่น้องครับ น้อง เจาะเข้ามาพี่น้องก็จะเข้ามาได้พี่น้อง นี่ครับอยู่คนลึกเลยพี่น้อง นะครับ ถือว่าลังงามเลยพี่น้องนะครับ ดูครับ หัวน้ำอู้แจ่มเลยพี่น้อง พอปิดตาดูงามเลยพี่น้องนะครับ เดี๋ยวค่อยๆเจาะเข้าไปเอานะพี่น้องเนาะ อู้มีมเดือนนี้แบบ หายากเลยพี่น้อง นะครับ เอาครับผมตัดครับ ครับ หัวน้ำดังแจ่มไปครับผม นะครับพี่น้อง อู้งามๆเลยพี่น้องเอ้ย โอ้อยู่เลิกมากพี่น้อง ทางยังเจียม พี่น้อง โอ้สุดยอด นะครับ รังแรก <laughs> ผมปุ่มแต่ฮักนะฮักพี่น้องเอ้ย หวานงามอยู่ อุ๊บอุ๊บอุ๊บ โอ้สุดยอดหัวน้ำ แจ่มครับ นี่พี่น้อง หัวน้ำแบบ <laughs> เป็นไข่เลยพี่น้องลังหนาฮักหนักพี่น้องนะครับ น้ำเต็มเลย อืมน่ากินเลยพี่น้องนะครับ ไปพี่น้อง ประเดิมลังแรกเพิ่งจะได้ครั้งที่สองมาพี่น้องหายากหาเย็นเลยครับพี่น้องปานเดี๋ยวพี่น้อง เจียวครับพี่น้องไปครับ นี่ครับพี่น้อง เห็นมดบ่ครับนี่ครับ มิ้มเนี่ยครับมันมันมันจะ ฉลาดด้วยพี่น้องมันมันจะ ทำกับดักไว้ไหมครับเป็นกาวเหนียวๆสองข้างเลยพี่น้องเวลาเนี่ยยังมดสิพี่น้องเห็นไหมครับมันจะเข้ามากินรังหรือมาเข้ามากินในผึ้งเนี่ยมันมันก็จะติดกาวตรงเนี้ยพี่น้องเหนียวเหนียวพี่น้องไปบ่ได้พี่น้อง <laughs> กันบ่เฮ็ดไว้นี่รับรองมดเข้าไปกินรังผึ้งรังมิมนะพี่น้องสังเกตว่าตรงใดที่มีมดแดงหลายๆนี่มิมเขาจะบ่ ทำรังนะพี่น้องเด้อเขาจะทำรังที่แบบมีมิมเนาะไอ้มีมดหน่อยที่สุดมดแดงพี่น้อง พอทำรังเขาก็ต้องเฮ็ดเสียครับพี่น้องดักดักไว้เลยพี่น้องดักมดไว้เฮ็ดเป็น คล้ายๆว่าเป็นอันเหนียวๆคล้ายๆขี้ผึ้งเพิ่นเอาพี่น้องนะครับติดติดไปจังซี่ครับ ไปบ่ได้เลยเป็นกาวเลย <laughs> ไปไปได้หมดตัวนี้พี่น้อง นะครับเกล็ดเล็กนิดน้อยนะพี่น้องนะไปหาต่อครับ โอ้ยตึงๆเลย ครับผมพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ถือว่าประมาณเลยพี่น้องนี่ครับแต่ว่าพอได้ติดไม้ติดมือพี่น้องได้ไปล้างนึงพี่น้องพอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้อง ก็ถือว่าช่วงนี้มีเดือนสี่นุ่มบ้านนุ่มจักรพรรดิที่นี่ ยังบ่ทันลงอีหลีพี่น้องทั้งทั้งอุบลทั้งเนี่ยพี่น้อง เพราะว่าดอกไม้ป่ายังทันออกหลาย รุ่นอย่างเดียวพี่น้องว่าปีนี้ว่าต้องเป็นกลางหลังสงกรานต์หรือช่วงปลายเดือนเมษาพี่น้องคือปีที่แล้วจะมีมิมลงมาหลายบ่ ต้องรุ่นอีกแล้วพี่น้อง <laughs> ปีนี้หายากพี่น้อง ปีที่แล้วก็ไปหาเดือนสี่นี่ก็พอได้อยู่พี่น้องปีนี้ก็อู้ หังกับหังบ่ใหญ่พี่น้องมันฟ้ามือเลยพี่น้อง แต่หัวน้ำก็ เริ่มเริ่มเริ่มมีแล้วพี่น้องเมื่อกี้ก็หัวน้ำงามอยู่ถึงบ่ปิดตาพี่น้องเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจช่องหนุ่มจักรพรรดินะครับผมสำหรับมื้อนี้หนุ่มจักรพรรดิขอกราบลาพี่น้องครับผมเราติดตามคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ เยี่ยมครับ